สวัสดีครับผมจอร์จหรือเรียกสั้นๆว่าจอร์จก็ได้ครับ เออ แล้วชีวิตก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างครับ ก็ใช่ครับแต่อีกสักรอบไหม จริงๆอดีตผมสั้นนะครับ เลยต้องเอาหาไปก่อน อืมเรื่องมันเริ่มตั้งแต่ตอนผมจบปริญญาตรี ผมเพิ่งเผาวุฒิไปเมื่อวานครับ เอ่อแค่เท้าความนะครับ มันก็เริ่มตั้งแต่ผมจบปริญญาตรีครับ ผมเลือกใช้จ่ายซื้อสุรุ่ย แต่หลังจากนั้นนะผมก็เปลี่ยนแปลงตัวเองออกกำลังกายคิดมากขึ้นหาความรู้ และก็อะไรอื่นๆเยอะเลยครับ จนตอนนี้นะครับผมก็มีเงินคงเหลือในบัญชีหลายสิบล้านแล้วครับถ้าจะให้พูดผมก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จตอนอายุน้อยคนหนึ่งเลย ถ้าไม่เชื่อผมให้ดูได้นะครับ อ๋อใช่ช่วงนั้นแมวที่ผมเลี้ยงตายตัวหนึ่งก็เลยเศร้านิดหน่อยนะครับ ปัจจุบันก็อยู่นี่ไงครับไม่ใช่เหรอ อนาคตก็ถ้ามีบริษัทอื่นมาจ้างเงินเดือนสูงกว่าเออผมว่าก็ จะเป็นเลยครับ